وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับขอความสันติความเมตตาความกรุณาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบกับพี่น้องชาวรอมฎอนทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการศรัทธาต่อบรรดารอซูล นะครับ บรรดารอซูลนะครับก็คือ รอซูลก็คือทูตที่อัลลอฮฺส่งมานะครับให้ ให้เป็นตัวแทนของพระองค์บนหน้าแผ่นดินนี้นะครับมาหาพวกเรานะครับทูตของพระองค์ก็คือเป็นมนุษย์ นะครับเป็นมนุษย์เหมือนพวกเราแล้วก็ เป็นทูตของอัลลอฮ์นะครับที่เราเรียกว่ารอซูลนะครับส่งมาเพื่อสอนศาสนาให้แก่พวกเรา นะครับสอนหลักการของอัลลอฮ์ให้แก่พวกเรานี่คือ คือรอซูลนะครับนะทีนี้ก็ บรรดารอซูลเนี่ยนะครับการศรัทธาต่อบรรดารอซูลเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าเป็นหนึ่งใน หลักศรัทธานะครับเป็นหนึ่งในหลักศรัทธาที่ เรา อะไรนะที่เราต้องศรัทธาในหกประการนะครับหนึ่งในนั้นก็คือจะต้องศรัทธาต่อบรรดารอซูลนะครับทีนี้การศรัทธาต่อบรรดารอซูลเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วย สี่ประการนะครับนะ ก็คือ หนึ่งจะต้องเชื่ออย่าง มั่นใจนะครับว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นได้ส่ง รอซูล คนหนึ่ง นะครับในทุกประชาชาตินะครับก็เลือกจากเลือกคนในในประชาชาตินั้นๆนะครับเลือกมาเป็นทูตของพระองค์นะครับพระองค์ส่งมาเพื่อที่จะได้เชิญชวนนะครับประชาชาตินั้นๆไปสู่การภักดีต่ออัลลอฮ์องค์เดียว และให้ปฏิเสธต่อสิ่งสักการะอื่นทั้งหมดนะครับ นะ อันที่สองเราจะต้อง ศรัทธา ไปตาม ชื่อของบรรดารอซูลเหล่านั้นนะครับ นะที่ ถูกระบุไว้นะครับเช่นชื่อมุฮัมมัดชื่ออิบรอฮีมชื่อมูซาชื่ออีซาชื่อนูห์ นะครับอะลัยฮิมุสอะลัยฮิมุสศอลาตุวัสสลามนะครับ ส่วนคนที่ ที่ไม่ได้ถูกกล่าวชื่อมาโดยละเอียดนะครับก็ให้เราเชื่อให้เราศรัทธาโดยภาพรวม นะครับนะ ข้อที่ สามนะครับข้อที่สามก็คือ จะต้องเชื่อ สิ่งที่ถูกต้องจากข่าวสารของบรรดาทูตเหล่านั้นของบรรดารอซูลเหล่านั้นนะครับ นะเพราะว่า ข่าวสารข้อมูลที่มาจากทูตเหล่านั้นเนี่ย นะครับก็จะมีการบิดเบือนอยู่บ้างนะครับต้องมีการตรวจสอบนะครับเราเชื่อเลือกเชื่อเฉพาะสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับที่รายงานมาอย่างถูกต้องเท่านั้นนะครับ ข้อที่สี่เราจะต้อง เอ่อปฏิบัติตาม บทบัญญัติของรอซูลของทูตที่ถูกส่งมาให้กับพวกเรา นะครับก็คือเราเนี่ยจำเป็นจะต้องในยุคเราเนี่ยจำเป็นจะต้องเชื่อ นะครับจะต้องศรัทธาต่อรอซูลท่านสุดท้ายนะครับคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับที่ถูกส่งมาให้กับมนุษย์ทั้งหมดนะครับอันนี้ เป็นการเชื่อโดยโดย ภาพรวมนะครับที่สรุปมานะครับได้สี่ข้อมาดูรายละเอียดกันนะครับเนาะมาดูรายละเอียดว่าการศรัทธาต่อบรรดารอซูลเนี่ยจะรวมไว้ซึ่งสี่ประการนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยคือจะต้องเชื่อ อย่างแน่วแน่ว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นนะครับได้ส่งนะครับพระองค์ได้ส่ง ทูตได้ส่งรอซูลมาทุกๆประชาชาตินะครับส่งรอซูลจากกลุ่มชนนั้นๆนะครับจาก จากมนุษย์ด้วยกันจากกลุ่มชนเดียวกันเนี่ยนะครับได้ส่งมาเพื่อ เรียกร้องให้คนในในกลุ่มชนนั้นๆนะครับได้ทำการภักดีต่ออัลลอฮ์องเดียว และให้ปฏิเสธ ต่อสิ่งสักการะอื่นจากพระองค์ให้หมดนะครับ แล้วก็ทูตทั้งหมดนั้นนะครับรอซูลทั้งหมดนั้น เป็นผู้ที่สัตย์จริงนะครับและก็ได้รับการรับรองจากคนรอบข้างว่าเป็นคนที่พูดจริง นะครับเป็นคนดี เป็นคนที่ ได้ชี้แนะคนอื่นให้ทำดีและก็เป็นคนที่ระมัดระวังตนเองนะครับเป็นผู้ที่มีความตักวา นะครับแล้วก็ได้ เผยแพร่ ทั้งหมดในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ ได้ มอบให้กับพวกเขาได้ประทานให้พวกเขาเนี่ยเขาจะเผยแพร่หมดไม่เหลือเลยนะครับนะไม่มีการปกปิดและไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการออกความคิดเห็นอื่น นะครับเป็นไปตามที่อัลลอฮ์ ว่ามาทั้งหมดนะครับและก็พวกบรรดารอซูลเหล่านั้นเขาพวกเขาก็ไม่ได้ เพิ่มข้อมูล มาจากตนเองแม้แต่อักษรเดียวนะครับและก็ไม่ได้ลด แม้แต่อักษรเดียว นะครับ เพราะว่า บรรดารอซูลนั้นจะเผยแพร่ ทั้งหมดนะครับในสิ่งที่ อะไรนะ ในสิ่งที่ได้รับมานะครับ และก็การเผยแพร่ของบรรดารอซูลนั้น นะครับ จะมี สิ่งที่เหมือนกันนั้นก็คือนะครับตั้งแต่รอซูลท่านแรกจนถึงท่านสุดท้ายเนี่ย สิ่งที่เหมือนกันในการเผยแพร่ก็คือพื้นฐานเดิมของการภักดี นะครับพื้นฐานเดิมในการภักดีในการทำการสักการะนั้นก็คือ เป็นพื้นฐานเดียวกันก็คือการมีเตาฮีดเตาฮีดคืออะไร เตาฮีดก็คือการทำให้อัลลอฮ์นั้นเป็นหนึ่งในทุกๆการอิบาดะห์ในทุกๆการสักการะ นะครับทุกการสักการะนั้นจะต้อง จะต้องทำให้อัลลอฮ์เป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นทั้งหลักการยึดมั่นทั้งคำพูดและการกระทำ นะครับ และก็ บรรดารอซูลที่มีความเหมือนกันอีกก็คือสอนให้ปฏิเสธสิ่งสักการะอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮ์ทั้งหมด นะครับจะไม่ให้สักการะต่อสิ่งใดเลยนอกจากอัลลอฮ์เท่านั้น นะครับ ก็ในอายะห์อัลกุรอานนะครับพระองค์อัลลอฮ์ได้บอกว่าวะมาอัรซัลนามินกับลิกะมิรรอซูลินอิลลานูฮีอิลัยฮิอันนะฮูลาอิลาฮะอิลลาอานะฟะบุดูน นะครับความหมายก็คือเรามิได้ส่งรอซูลคนหนึ่งก่อนหน้าเจ้ามา ยกเว้นว่าเราได้วะฮีให้ให้แก่เขาว่าลาอิลาฮะอิลลาอานะว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่คู่ควรแก่การเคารพกราบไหว้โดยเที่ยงแท้นอกจากข้าเท่านั้นฟะบูดูนดังนั้นจงสักการะต่อข้าเถิด อันนี้ก็คือสิ่งที่พระองค์ได้บอกไว้ว่า รอซูลทุกท่านนั้นจะมีข้อมูลเดียวกันนะครับให้สักการะต่ออัลลอฮ์องค์เดียวนะครับนะ แล้วก็ ใน อีกอายะหนึ่งนะครับอีกอายะหนึ่ง อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าวัสอัลมันอัรซัลนามินกับลิกามิรรุซูลินา อาญะอัลนามินดูนิรเราะห์มานิอาลิฮะตัยยุอบดูน นะครับจงถาม บรรดาผู้ที่เราส่งมาก่อนหน้าเจ้าโอ้ฮุมโอ้มุฮัมมัด นะจากบรรดารอซูลทั้งหลายเนี่ยให้ไปถามดู ว่า เราเคยให้มี พระเจ้าอื่นๆมากมายอื่นจากพระผู้ทรงเมตตาไหมที่จะให้ ทำการสักการะ นะครับอันนี้ก็คือเป็นคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบนะครับเพื่อที่จะให้รู้ว่า นะ ผู้ที่สักการะนะครับ คืออัลลอฮ์องเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีอายะอื่นๆอีกมากมายนะครับ ส่วน ส่วนบทบัญญัติวิธีการสักการะต่ออัลลอฮ์นั้นนะครับนะ จะจะมีอาจอาจจะไม่เหมือนกันนะครับนะ อาจจะไม่เหมือนกันในในข้อมูลของบทบัญญัติแต่ว่าวิธีวิธีการอาจจะแตกต่างกันแต่ว่าให้สักการะต่อต่ออัลลอฮ์องเดียวเหมือนกัน นะครับนะครับเช่นการละหมาดการถือบวช นะครับนะ บางทีจะมีบทบัญญัติเรื่องการละหมาดการถือบวชแล้วก็ไม่บัญญัติให้อีก อีกรอซูลหนึ่งก็ได้ นะครับอันนี้แล้วแต่พระองค์จะบัญญัติให้ ให้กับอ่า กับรอซูลท่านใดนะครับให้ประชาชาติไหนได้ถือปฏิบัติอะไรก็เป็น อะไรนะ สิ่งที่พระองค์เห็นว่าเหมาะสมกับช่วงเวลานั้นๆนะครับ แล้วก็ทั้งหมดนะครับทั้งหมดเนี่ย นะครับที่อัลลอฮฺประทานมาเนี่ย นะครับ พระองค์ก็อะไรลียับลุวะกุมอายุกุมอะห์ซานุอามาลาในกุรอานก็เพื่อที่จะทดสอบว่าใครที่เป็นคนที่ปฏิบัติดีที่สุดนะครับ แล้วก็ในทุกๆประชาชาติเนี่ยพระองค์อัลลอฮฺได้บอกว่าลิกุลลินญะอัลนามินกุมชิรอะตะวะมินฮาจานะครับและใน ทุกๆนะครับนะครับทุกๆกลุ่มชนนั้นเราได้ทำให้มีบทบัญญัติและให้มีแนวทาง นะครับ ท่าน อิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้อธิบายว่า คำว่า อะไรนะชิรอะตะวะมินฮายาก็คือซาบีลาวะซุนนะห์ได้มีแนวทางได้มีแบบอย่าง นะครับนะแล้วก็บรรดานักตัฟซีรอย่างท่านมุญาฮิดท่านอิคริมะห์ และท่านอื่นๆมากมายก็ได้อธิบายอย่างนั้นนะครับ และและในบันทึกของท่านอิหม่ามบุคอรีนะครับและท่านอิหม่ามมุสลิมหะดีษรายงานจากท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า นะครับ ได้กล่าวว่าอะไรอัลอัมบิยาอุอิควะตุน ลิอาลาติ ลิอาลาติน อุมมุอุมมะฮาตุฮุมชัตตาวะดีนุฮุมวาฮิด บอกว่า บอกว่าท่านนบีได้บอกว่าบรรดานบีเนี่ยเป็นพี่น้องกันนะครับมา จาก เขาเรียกว่ามาจากครอบครัวเดียวกันจากพ่อเดียวกันนะครับแล้วก็มีมีแม่ที่ต่างกัน นะครับแต่ว่าและศาสนาของพวกเขานั้นเป็นศาสนาเดียวกัน นะ ศาสนาของบรรดานบีของบรรดารอซูลเนี่ยเป็นศาสนาเดียวกันก็คือ บรรดานบีที่อัลลอฮ์ส่งมาให้สอนศาสนาของพระองค์เนี่ยนะครับนะก็จะมี ความเหมือนกันในพื้นฐานเลยก็คือการมีเตาฮีดต่ออัลลอฮ์ ที่อัลลอฮ์ส่งมาให้กับทุกรอซูลนะครับนะพระองค์ ได้ส่งคัมภีร์มาให้ได้ส่งบทบัญญัติมาที่แตกต่างกันไปตามแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับในคำสั่งใช้ในคำสั่งห้าม ในในสิ่งที่บอกว่าฮาลาลหรือฮารอมที่อนุมัติให้ทำได้หรือว่าเป็นที่ต้องห้ามเนี่ย นะครับก็คือ บรรดารอซูลเนี่ยนะครับ นะเขาจะมีหลักพื้นฐานเดียวกันนะครับ แล้วก็ เป็นพี่น้องกันนบีบอกว่าบรรดารอซูลทั้งหมดเป็นพี่น้องกันนะครับพ่อของพ่อของพวกเขา เป็นคนเดียวกันแม่ของพวกเขานั้นก็ แตกต่างกันไปนบีพูดอย่างนั้นนะครับ ดังนั้นผู้ใดที่ปฏิเสธนะครับผู้ใดที่ปฏิเสธคนหนึ่งคนใด จากบรรดารอซูลของอัลลอฮ์นะครับเท่ากับว่าเขาได้ปฏิเสธ ทั้งหมดนะครับได้ปฏิเสธต่อบรรดารอซูลทั้งหมดเราต้องยอมรับทุกคนนะครับ เพราะอัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกว่า กัซซะบัตกอมุนูฮิม กัซซะบัตกอมุนูฮินอัลมุรซาลีนหมายความว่าอย่างไงบอกว่าบรร กลุ่มชนของนบีนูฮ์ได้ปฏิเสธ ต่อ บรรดารอซูลทั้งๆที่กลุ่มชนของนบีนูฮ์นั้นได้ปฏิเสธต่อนบีนูฮ์อย่างเดียวแต่ แต่อัลลอฮ์ได้บอกว่าปฏิเสธต่อบรรดารอซูล นะครับก็คือปฏิเสธ เท่ากับปฏิเสธท่านหนึ่งท่านท่านใดนะนะครับเท่ากับปฏิเสธต่อ ทุกๆท่านเลยนะครับ แล้วก็ ข้อที่สองในการศรัทธานั่นก็คือ จะต้องศรัทธาต่อ ชื่อนะครับ ของบรรดารอซูลที่เรารู้จัก นะครับเช่นชื่อว่ามุฮัมมัดอิบรอฮีมอีซานูฮ์อะลัยฮิสศอลาตุวัสสลามเนี่ยคนที่อัลลอฮ์บอกชื่อมาก็ให้เรา ให้ให้เรา ศรัทธาไปตามรายชื่อนั้นนะครับ ส่วนผู้ที่ไม่ถูกกล่าวชื่อนะครับบรรดารอซูลอีกหลายท่านที่ไม่ถูกกล่าวชื่อเนี่ย เราก็จะต้องศรัทธาไปโดยภาพรวมนะครับนะ ศรัทธาไปว่ามีรอซูลอีกหลายๆท่านที่อัลลอฮ์ไม่ได้แจ้งให้เรารู้ในคัมภีร์อัลกุรอาน นะครับ พระองค์อัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกว่าอามานัรรอซูลุบิมาอุนซิลอิลัยฮิมิร็อบบิฮิวัลมุอ์มินูน กุลลุนอามานะบิลลาฮิวะมะลาอิกะติฮิวะกุตุบิฮิวะรุซุลิวะรุซุลิฮิลานุฟัรริกุบัยนะอะฮัดิมิรรุซุลิ นะครับ เพราะว่า ท่านรอซูลได้ศรัทธาต่อสิ่งที่ถูกประทานมาอย่างท่านจากพระผู้อภิบาลของท่านและบรรดาผู้ศรัทธาก็เช่นกันนะครับทั้งหมดนั้นได้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ต่อบรรดามาลาอิกะฮ์ของพระองค์ต่อบรรดาคัมภีร์ของพระองค์ต่อบรรดารอซูลของพระองค์ เราไม่ได้ แยก ไม่ได้แยกในระหว่างคนหนึ่งคนใดจาก จากพวกเขาจากบรรดารอซูลเหล่านั้นนะครับก็คือศรัทธาทั้งหมดนะครับ แล้วก็อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าวะละกัดอัรซัลนารุซุลัมมินกับลิกามินฮุม มันกอซัสนาอะลัยกะวะมินฮุมมันลัมนักซุสอะลัย ความหมายก็คือและเราและแน่นอนเราได้ส่งบรรดารอซูลก่อนหน้าเจ้ามาโอ้มุฮัมมัด นะครับส่วนหนึ่งจากพวกเขาเราได้เล่าให้เจ้าฟังและส่วนหนึ่งจากพวกเขาเราไม่ได้เล่าให้เจ้าฟัง นะครับ นะนี่ก็คือ การศรัทธาต่อบรรดารอซูลข้อที่สองแล้วก็ จะมีคำพูดบอกว่าท่านนบี มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเป็น เป็นนบีนะครับในบรรดารอซูลเป็นคนที่พิเศษที่สุดนะครับที่มี มีความ ดีเลิศกว่าคนอื่นนะครับแล้วก็มีข้อเฉพาะ นะครับได้ได้รับสิ่งที่เป็นข้อพิเศษเฉพาะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่คนอื่นไม่ได้รับเนี่ยก็มี ก็มีอยู่หลายอย่างเช่นกันนะครับนะเราศรัทธาว่านบีมุฮัมมัดนั้นเป็นนบีสุดท้าย นะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นนะครับ เป็นนบีสุดท้าย แล้วก็ไม่มีนบีหลังจากนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็คือหลังจากนบีเสียชีวิตมา หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีเนี่ยนะครับมาถึงตอนนี้อัลลอฮ์จะไม่ส่งใครมาเป็นนบีอีกแล้ว นะครับวันนี้เรานะครับได้รับความรู้ที่ถูกต้องจากท่านนบีก็ทำหน้าที่ เผยแพร่หลักคำสอนของท่านไปเรื่อยๆจนถึงวันสิ้นโลกนะครับนะเราก็ทำ ทำงานของบรรดานบีงานของบรรดารอซูลนะครับช่วยกันเผยแพร่ศาสนาอันนี้เพราะว่าไม่มีไม่มีนบีหลังจาก ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีกแล้วนะครับเพราะว่าท่านนั้นเป็นนบีสุดท้ายนะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่า มากานะมุฮัมมัดุนอาบะอะฮัดิมิรริจาลิกุมวะลากิรรอซูลัลลอฮ์ วะคอตะมันนบียีนวะกานัลลอฮุบิกุลลิชัยอินอาลีมา อัลลอฮ์บอกว่ามุฮัมมัดนั้นไม่ได้เป็น บิดาคนหนึ่งคนใด จากบรรดาผู้ชายในหมู่พวกเจ้าแต่ว่า เขาคือ ศาสนทูตของอัลลอฮ์และเป็นนบีสุดท้าย และอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงรับรู้ในทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แล้วก็ท่านนบีในบางหะดีษนะนบีบอกได้บอกว่า ท่านนบีได้พูดว่าอาลาตัรฎออันตะกูนะมินนีบิมันซิลติฮารูนมินมูซาอิลลาอันนะฮูไลซานบียุนบะดี นะนบีบอกว่าท่านไม่พอใจ ตำแหน่ง ที่อยู่กับฉันเหมือนกับฮารูนอยู่กับมูซาเลยก็คือฮารูนกับมูซาเนี่ยเป็นนบีทั้งคู่นะครับนบีบอกว่ายกเว้นว่า หลังจากฉันนี้ไม่มีนบีแล้วคือนบีได้บอกว่าหลังคือคือนบีจะเอาใครเป็นสหายให้ให้ช่วยงานอะไรก็แล้วแต่ก็จะไม่ไปขอแต่งตั้งใครให้เป็นนบีอีกแล้วเพราะว่านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นนบีสุดท้ายอย่างนบีมูซาเนี่ย นะครับเป็นคนที่พูดจาไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่าลิ้นนั้นนะครับลิ้นลิ้นนั้นมี มีปัญหาก็เลยทำทำให้เป็นคนพูดไม่ชัดแล้วอัลเลาะห์ก็ส่งให้เป็นนบีให้ไปสอนคน แล้วก็เป็นคนที่พูดไม่ชัดนะครับก็เลยขอต่ออัลเลาะห์ให้แต่งตั้งฮารูนมามาเป็นผู้ช่วยเป็นนบีอีกคนหนึ่งเพื่อมาช่วยเผยแพร่ศาสนาแต่ท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ย ท่านจะ ท่านจะแต่งตั้งใครจะขอต่อรองต่ออัลเลาะห์ไม่ได้อีกแล้วเพราะท่านนบีบอกว่า อันนะฮูไลซะนบียุนบะดีมันไม่มีนบีหลังจากฉันอีกแล้วนะครับหลังจากท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยจะไม่มีนบีท่านใดอีกแล้วนะครับนะ แล้วก็ข้อพิเศษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่นบีอื่นๆไม่ได้รับเนี่ยนะครับมีอยู่ห้าประการนะครับนะ หนึ่งก็คืออัลลอฮ์ได้ส่งนบีมุฮัมมัดมาให้กับ เขาเรียกให้กับให้กับยินและให้กับมนุษย์และยินทั้งหมด สอนให้มาสอนศาสนากับมนุษย์และยินอ่าอันนี้ยินคือใคร นะครับนะ ที่นั่งฟังเราอยู่ในบางบางทีก็มียินอยู่ด้วยนะที่ฟังเราเนี่ยบางคนเนี่ยมียินชอบมาอยู่กับเขา นะครับที่นั่งฟังอยู่นี่ก็บางคนอ่ะยินนั่งฟังด้วยแต่เรามองไม่เห็นเราอัลลอฮ์สร้างไม่ให้เราเห็น ให้มันเห็นพวกเรานะครับที่คนทั้งหลายเข้าใจว่าเป็นผีจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับนะที่ว่ามันมาหลอกลวงมนุษย์มันเป็นยินที่เป็นมารร้ายนะครับฉะนั้น ท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยถูกส่งมานบีมุฮัมมัดเป็นมนุษย์นะครับแล้วก็ถูกส่งมาให้กับ ให้สอนมนุษย์และสอนยินให้รู้จักอัลลอฮ์ให้กับไหว้อัลลอฮ์องเดียวนะครับนะฉะนั้นเราก็ขอเรียกร้อง นะทั้งมนุษย์และยินนะครับให้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ให้นับถือศาสนาอิสลามนะครับศาสนาที่อัลลอฮ์ส่งมานะครับนะ แล้วก็ส่วนนบีก่อนๆนะครับอัลลอฮ์ก็จะส่งมาให้กับกลุ่มชนนั้นเฉพาะ ให้กับมนุษย์นะครับให้กับกลุ่มชนนั้นเฉพาะแต่ว่านบีมุฮัมมัดเนี่ยจะถูกส่งมาให้มนุษย์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ข้อพิเศษอีกข้อหนึ่งก็คือ อัลลอฮ์ได้ช่วยเหลือ ท่านนบี มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ให้มีชัยชนะเหนือศัตรู โดยให้ศัตรูนั้นเกิดความกลัว ในระยะทางหนึ่งเดือนหมายความว่าศัตรูเดินทางมาที่จะสงครามทำสงครามกับท่านนบีเนี่ย ในระยะหนึ่งเดือนนั้นกลัวตัวสั่นหมดแล้วนะครับนะอันนั้นอัลลอฮ์ให้ให้มาเกิดในหัวใจของผู้ที่ ที่ ที่มีอะไรนะที่จะเป็นศัตรูกับท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับแต่ข้อที่สามข้อพิเศษของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คืออัลลอฮ์ทำให้แผ่นดินนี้เป็นมัสยิดและสะอาด หมายความว่าบนพื้นโลกนี้ทั้งหมดเราสามารถ ที่จะละหมาดได้เลยนะครับเราไปเห็นพื้นดินนะครับไม่ต้องปูอะไรสักอย่างบนพื้นดินที่เป็นพื้นหญ้าพื้นทรายพื้นหินทั้งหมดเนี่ย เราสามารถที่จะละหมาดลงบนนั้นได้เลยถ้าไม่กลัวว่าหนามมันจะจะตำจะทิ่มลูกตานะครับนะเราก็สามารถละหมาดบนพื้นหญ้าพื้นหินพื้นทรายบนพื้นของโลกนี้ เพราะว่า อัลลอฮ์ให้เป็นมัสยิดและตอฮูรอและสะอาดนะครับถ้าสงสัยว่ามันสกปรกหรือเปล่าเนี่ย ไม่สามารถที่จะให้มันสกปรกได้หลายคนเนี่ยคิดว่าเอ๊ะตรงนี้สกปรกไม่กล้าละหมาดไม่ได้พื้นฐานเดิมอัลลอฮ์สร้างมานั้นโลกใบนี้สะอาดนะครับนะถ้าเราไม่เห็นสิ่งใดที่เป็นสิ่งสกปรกเราต้องกลับไปสู่พื้นฐานเดิมคือสะอาด นะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับที่เป็นข้อพิเศษของ ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นก็คืออนุญาตให้ท่านนั้นนะครับกินทรัพย์เฉลยได้โดยก่อนหน้านี้ไม่อนุญาตนะครับในยุคก่อนๆไม่อนุญาตนะครับหมายถึงว่าในการทำสงคราม นะครับกลุ่มใดที่ยกทัพมาทำสงครามกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย สามารถที่จะยึดทรัพย์เหล่านั้นมากินฮาลาลนะครับ นะครับไม่ไม่ไม่ถือว่าเป็นการปล้นนะครับนะเพราะว่าอยู่ในสงครามนะครับ นะครับว่าทหารฝ่ายตรงข้าม พาลูกพาเมียพาเสบียงอาหารพาดาบพาอาวุธอะไรต่างๆเหล่านี้ นะครับ สามารถยึดได้หมดเลยนะครับยึดได้ยึดผู้หญิงได้ยึดเด็กมาได้เพราะว่าจะไม่ให้ฆ่าเด็กไม่ให้ฆ่าผู้หญิงสามารถยึดมาเป็นทรัพย์สินได้ นะครับยึดมาหมดเลยนะครับยึดในถ้าชนะสงครามเขาจะเอามาแบ่งกัน นะครับอันนี้ก็เรียกว่าอะไรนะเป็นทรัพย์เฉลยนะครับที่ที่เป็นที่ฮาลาลแก่นบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราโดยที่ไม่ได้ฮาลาลมาก่อน นะครับ แล้วก็ และก็และก็ ข้ออีกข้อหนึ่งนะครับอีกข้อหนึ่งก็คือ สิ่งที่เป็นข้อพิเศษของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือได้รับอัชชะฟาอะห์ อัชชะฟาอะห์อัลอุซมา นะครับชะฟาอะห์อัลอุซมานะครับจริงๆแล้วก็มีเยอะนะครับแต่เขาเขียนมาให้ห้าข้อนะครับนะ ก็คือชะฟาอะห์ชะฟาอะห์อัลอุซมาเนี่ยก็คือการได้รับข้ออนุญาต นะครับ เหมือนกับว่า อะไรข้ออนุญาตเฉพาะในวันกิยามะห์เนี่ย คือมีคนไปขอไปต่อรองกับอัลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์อนุญาตเนี่ย นะครับอัลลอฮ์ก็ไม่ได้ให้กับทุกคนเช่นนะครับชะฟาอะห์อัลอุซมาเนี่ยอัลลอฮ์ให้กับท่านนบีก็คือวันที่ฟื้นคืนชีพมนุษย์ฟื้นคืนชีพมาทั้งหมดเนี่ย แล้วมนุษย์ก็มาอยู่ในในท้องทุ่ง ที่จะรอการสอบสวนแดดร้อนนะครับดวงอาทิตย์อยู่ใกล้แล้วก็แดดร้อนแล้วก็ทรมานกันมาก แล้วก็จะหาคนไปต่อรองว่าให้ใคร ไปช่วยบอกให้อัลลอฮ์ตัดสินได้แล้วเพราะว่าเรารอกันนานมากแล้ว คนนู้นก็ไม่ได้คนนี้ก็ไม่ได้สุดท้าย สุดท้ายคนที่ ที่ไปขอตรงนี้ก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปขออนุญาตอัลลอฮ์นะครับนะก็ได้ไปขอชะฟาอะห์นะครับไปก้มกราบที่ใต้อารัชของพระองค์ นะครับแล้วพระองค์ก็ ก็ได้ให้ อะไรนะได้ ได้ให้ยกหัวขึ้นมาและถามว่า มุฮัมมัดต้องการอะไร และท่านนบีมุฮัมมัดก็บอกว่า ขอพระองค์ช่วยตัดสิน พวกเรานะครับมนุษย์ทั้งหมดเนี่ยให้ตัดสินให้พิพากษาได้แล้วเพราะว่าเรารออยู่จนทรมานมากแล้วอะไรประมาณนี้นะครับนะก็อัลลอฮ์อนุญาตให้เฉพาะนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่านั้นนะครับนะบทเรียนวันนี้ก็ เอาทำเป็นตอนที่หนึ่งกันแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวค่อยต่อตอนที่สองนะครับเพราะว่าสอนตอนบ่ายเนี่ยรู้สึกว่า นะครับนะมันพละกำลัง ในการสอนรู้สึกว่ามันลดลงนะครับก็ขอ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุม วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนาฮะบีบินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม